การเข้าวัดบรรดาท่านพุทธบริษัท ปรารภพระพุทธรูปนมัสการพระพุทธรูปก่อน ถือว่าเป็นพุทธบูชา อันนี้เป็นประการแรก ประการที่สองตั้งใจฟังพระสวดก็ดี ฟังพระเทศน์ก็ดี ถือว่าเป็นธรรมบูชา ประการที่สามมีความเคารพในพระสงฆ์เป็นสังฆบูชา การบูชาทั้งสามประการนี้ สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธบูชามหาเตชวันโต การบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมาก ธรรมบูชามหาปัญโย บูชาพระธรรมมีปัญญามาก สังฆบูชามหาโภควาโห บูชาพระสงฆ์มีทรัพย์มาก พุทธบูชามหาเตชวันโต หมายความว่าบุคคลใดที่นึกถึงองค์พระเดชพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเคารพจริงก็ดี หรือด้วยความไม่ค่อยจริงก็ดี อย่างนี้ถ้านึกถึงก่อนตาย ถึงแม้ว่าเราจะทำบาปมามากมายเพียงใด ต้องไปสวรรค์ก่อน ธรรมบูชามหาปัญโย การบูชาพระธรรมหมายความว่าเอาหนังสือถวายพระก็ดี แจกชาวบ้านก็ดี หรือตั้งใจฟังเทศน์ด้วยความเคารพก็ดี อย่างนี้ถือว่าเป็นการบูชาพระธรรม บูชาแปลว่า ยอมรับนับถือ การบูชาธรรมะพระธรรมมีปัญญามาก ตัวอย่างเช่น พระสารีบุตรในชาติก่อนตอนต้น ท่านเคยสร้างพระไตรปิฎกถวายในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านได้เกิดมาภายหลัง ปรากฏว่าเป็นคนมีปัญญามาก สังฆบูชา มหาโภควาโห การบูชาพระสงฆ์หมายถึงการเคารพในพระสงฆ์และการถวายทานในพระสงฆ์ การถวายทานพระสงฆ์นี่เป็นปัจจัยให้เกิดความร่ำรวย และการให้ทานประเภทนี้ต้องอาศัยพระสงฆ์ ถ้าถวายทานหนึ่งองค์สององค์สามองค์ จัดว่าเป็นปาติปุคลิกทาน เป็นทานส่วนบุคคล ถ้าถวายทานพระสงฆ์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป จัดว่าเป็นมหาสังฆทาน การถวายสังฆทานจะเกิดไปกี่ชาติก็ตาม จะหาความเป็นคนยากจนเข็ญใจไม่ได้ ที่ใดมีความลำบาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วไม่ไปเกิดที่นั่น ที่ใดมีความอุดมสมบูรณ์จะไปเกิดสถานที่นั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท การถวายทานแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นคนมีทรัพย์มาก การทำบุญของบรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนตั้งใจทำด้วยศรัทธาแท้ ก่อนออกจากบ้านตั้งใจไว้แล้วว่า วันพรุ่งนี้เราจะไปวัด ที่วัดมีอะไรบ้าง หนึ่ง พระพุทธรูป เรามีความเคารพในพระพุทธรูป เป็นพุทธบูชา ตั้งใจบูชามาแล้วจากบ้าน สอง ที่วัดเขาจะมีเทศน์กัน เราต้องตั้งใจฟังเทศน์ เป็นธรรมบูชา ตั้งใจมาแล้ว สาม วันพรุ่งนี้เราจะถวายภัตตาหารกับพระ อันนี้เป็นสังฆบูชา เป็นสังฆทาน รวมความว่าการบูชาทั้งสามประการที่ท่านพุทธบริษัททำครบถ้วน สิ่งที่ท่านต้องการย่อมมีโอกาสแน่นอน คือสวรรค์ ไปพรหมโลก ไปนิพพาน ทั้งนี้เพราะว่าคนที่จะไปนิพพานได้ ต้องอาศัยคุณสมบัติสามประการ นั่นคือ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จากหนังสือพ่อสอนลูก คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทาราม วัดท่าซุง อุทัยธานี ขอบคุณเพจคำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน สาธุ สาธุ สาธุ